สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ เราจะทำเมนูซุปเห็ดนะคะ อันนี้งานะคะคั่วนะตำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กำลังต้ม เห็ด
แก้วมันนานตื่นแล้วล่ะ ออกแบบหน้าต่างบ่ถือข้อยว่าต้องเฮ็ดแบบใหม่ คือเดี๋ยวนี้มันใส่กระจกบ่ได้แล้วเนาะ
อันนี้ ของคือเอวบ่
อืม ข้อยว่าอยู่ไปใส่กลางข้อยว่าคือบ่ใส่ทางขอบข้างนอกข้างในเราจั่งใส่บานกระจก บานเลื่อนนะ
อืม
อันนั้นมันใส่บ่ได้แล้วเขาจะเอาไปตั้งไว้กลาง มื้อนี้
ใส่อยู่
เอาเอา
เพราะว่า
เอา
<laughs> อยากนอนหรอบ่
อยากนอนคือบ่คือบ่นอน
อืม บ่ได้ยิน
สิได้ยินบ่
เอาไปเฮ็ดแน่นี่
อ้อมแน่เหรอวะ
ร้อนร้อน คือหยังอีก
ขึ้นมา
ตำปลาทูกับงาใส่กันเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตำเห็ดนะคะ เห็ด <coughs> ต้มใส่กับดอกแค่นะคะ เสียงขวด ขวดตำกัน ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่หลายบ่ได้มันจะเค็ม
เฮ้ยเมื่อแล้ว
อืม
ฮะ
เอาลง
ไปใส่บุ่ง
ต้มอย่างนี้
ต้มไข่เอาลงก่อน
บ่ได้ต้มเลย
เอาลงหยัง
ฟืนเพิ่นก็บ่หามาใส่เด้อ ก็อีกก็ได้
โอ้
ติดติดติด
<laughs>
มันหลายนะ
แต่เก่าก็คือหากินแต่เผ็ดๆ
นะ มันทับที่คือใส่บ่อันนี้ไม่ต้องหัก เออ จวดอย่างเดียวเลยนี่ จวดไปที่ไหนจวดไปที่ไหน เริ่มหนาวแล้ว หนาวแล้ว หาหนูก็ไม่ได้กิน ตัวใหญ่ยังหลัก หน้าบักกี เดี๋ยวถึงนกน้อยตัวเดียวเนี่ย ห้องหนูผมไม่มีแล้ว กินกัดกิน
เขาไปกินเบิดหรอบ่
บ่ง่ายไปไหม ง่ายดึงเรื่อง โอ้ยลืมผักเลย
เอาล้นแล้วก็ฟักได้เลยเนาะ
อ้าว
นกเอียงนกเขา
บ่ละยอมรับยอมนอนเลยบ่
บอก ไปลงอูว่ามันดี
อืม
แม่มใจโก้เพิ่นแหละ
โอ้
ยามใดสิมาเอา
อยากเลาะ
ล้อนี่มัน ล้อน้ำผู้นี่มันล้อไก่โอ้ล้อไก่
<laughs> พูดแล้วไปฟังเพลงเฮือนลุงไส้พูดแหละ
อืม อยู่น้ำมันยังไทยก็ยังหนูนี่ ไปเบิ่งอยู่บ้าน
นี่ซุปเห็ดกระด้าง
บ่มอมบอกว่าไปหยอดล่อหวยมันบ่กินได้ผลไปกินเลาะน้ำตีพุ่น
อืมอืม อืมยามเขาให้นอนบ่นอนนั่น
กวนประสาทเขา
อืออืออ้ออ้อแล้วปะ แล้วละ หาฟืนนะ จุเตาก่อนนะวันนี้เพิ่นมา กินข้าวอยู่นี่นะคะ เอฟ ซี เนาะลุงข้างบ้านนะคะเพิ่นมา อ่อมหนูนะคะ มากินข้าวด้วยกัน ป้าสาก็ทำซุปเห็ดนะคะ ซุปเห็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยหาฟืนไปจุเตาจุไฟ มีแต่ไม้ ยาวๆ